อีกเรื่องหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามนะคะสกู๊ปดีๆของทางไทยเบฟค่ะวันนี้นะคะมาในชื่อตอนที่ว่าโครงการนำร่องความร่วมมือเพื่อขยายผลนะคะองค์ความรู้การพัฒนาตามแนวพระราชดำริสู่เยาวชนค่ะ
การพัฒนาตามแนวพระดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยมีมากมายหลายด้านด้วยกันนะครับผมก็เราก็จะเอาองค์ความรู้มาสอนให้เยาวชน มันมีอะไรที่จะเอาไปเข้าในวิชาวิทยาศาสตร์ได้มั่ง องค์ความรู้อยู่ในรถทั้งนั้น
สำหรับการอบรมในครั้งนี้นะครับเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับคุณครูในสังกัดสพฐของเรานะครับทั้งสามเขตพื้นที่ของโรงเรียนที่อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นการขยายผลองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริโดยการบูรณาการกับหลักสูตรสถานศึกษาโดยใช้แหล่งเรียนรู้ที่ศูนย์เขาหินซ้อนที่นี่ครับผม เราจะมีการศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่เป็นองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริทั้งรถโมบายเองนะครับแล้วก็แหล่งเรียนรู้ของศูนย์เองนะครับเพื่อที่จะให้คุณครูนั้นได้นำองค์ความรู้ตรงนี้นะครับไปออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาของเขานะครับแล้วก็พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์โดยใช้บริบททางการเรียนรู้ที่ศูนย์เขาหินซ้อนของที่นี่ครับผม
จริงๆแล้วครูทุกคนถ้าไม่ว่าทุกวิชานะครับคำว่าบูรณาการเนี่ยก็หมายถึงการหลอมรวมทุกวิชาไม่ว่าคุณจะสอนภาษาไทยคุณก็เอาเรื่องต้นไม้ไปคุยได้คุณสอนงานวิทยาศาสตร์คุณก็เอาต้นไม้เรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ไปสอนได้จากการได้สังเกตรถโมบายนะครับ ก็คือเหมือนเป็นการหลอมรวมเหมือนกับเป็นการทำให้ ทุกวิชาเนี่ยมาเชื่อมมาโยงกัน เมื่อก่อนนี้ถ้าเราจะเรียนเรื่องอะไรจะสอนเรื่องอะไรกันเนี่ยครูก็ต้องนั่งจินตนาการแต่ปัจจุบันนี้ถ้าเรามีบริษัทต่างๆที่พร้อมที่จะสนับสนุนจะได้มีความร่วมมือหลายๆฝ่ายทุกอย่างมันก็ไปลงที่เด็กครับ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน
ขอบคุณนะคะสำหรับโครงการดีๆค่ะคุณครูนะคะสำคัญสำหรับเด็กๆจริงๆค่ะ